ตอนที่ หกสิบสาม ความคิดเห็นหลากหลาย แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีฐานแฟนคลับที่กว้างขวางแต่พวกเขาก็มีความภักดีอย่างแท้จริง ไม่เหมือนบางบัญชีที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นของปลอมที่ซื้อมา ตอนที่เขาโพสต์บนเว่ยป๋อแฟนๆจำนวนมากก็สังเกตเห็นทันที เกิดอะไรขึ้นรู้จักกันหรือเปล่าพวกเขาเป็นคู่รักกันเหรอ อืมแสดงว่าพวกเขากำลังคบกันอยู่เหรอคนหนึ่งเป็นผู้เข้าแข่งขันและอีกคนเป็นผู้ตัดสินนั่นไม่ยุติธรรมกับผู้เข้าร่วมคนอื่นๆเหรอ ฉันสับสนเหรอซุบซิบอะไรใครก็ได้ช่วยอธิบายที เป็นเรื่องเกี่ยวกับรายการทำอาหารยอดนิยมผู้เข้าแข่งขันและผู้ตัดสินดูเหมือนจะรู้จักกันและจากโพสต์ของบล็อกเกอร์ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์กันนะ ฉันได้ดูตอนล่าสุดแล้วและรู้สึกว่าการจ้องมองของกรรมการคนใหม่ต่อปิงว่านั้นแปลกแสดงว่าพวกเขากำลังคบกันจริงๆหรือ เราไม่แน่ใจว่าพวกเขาเป็นคู่รักหรือมีความสัมพันธ์แบบน้ำตาลกันอาจเป็นอีกสถานการณ์ปกติแหละ ฉันเห็นรายการแล้วสังเกตเห็นแฟนๆบางคนส่งรายการเหล่านั้นฉันคิดว่ามันค่อนข้างน่าสนใจแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็รู้สึกแปลกๆมีคนจับภาพหน้าจอโพสต์ไว้ป๋อและส่งไปยังบล็อกเกอร์วิจารณ์ยอดนิยม ฉันได้ติดตามรายการ The Culinary God is Here และเพิ่งพบว่าผู้เข้าแข่งขันและผู้ตัดสินดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันภายนอก ไม่แน่ใจว่าเป็นคู่รักหรือเป็นความสัมพันธ์แบบน้ำตาลมันเหมือนกับว่าการแสดงกลายเป็นสนามเด็กเล่นส่วนตัวของพวกเขาอาจมอบแชมป์ได้เช่นกัน บล็อกเกอร์วิจารณ์รับรู้ทันทีถึงศักยภาพของหัวข้อที่กำลังมาแรงและแชร์ความคิดเห็นของแฟนๆอย่างรวดเร็ว อะไรคือข้อตกลงกับรายการนี้มีเรื่องขัดแย้งกันตลอดมันคุ้มค่าที่จะดูอีกต่อไปหรือไม่ ตอนล่าสุดถูกบันทึกเมื่อไม่ถึงครึ่งเดือนที่ผ่านมาเธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและได้มีสปอนเซอร์มีเคล็ดลับในการหาสปอนเซอร์บ้างไหมฉันอยากจะรู้ ความเข้าใจในการอ่านของคุณขาดไปอย่างมาก เขาไม่ผิดหรอกจากโพสต์ต้นฉบับดูเหมือนว่าปิงว่านรู้จักสปอนเซอร์ก่อนรายการขณะนี้ผู้ให้การสนับสนุนเป็นผู้ตัดสินอาจมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ฉันเชื่อว่าพวกเขาอาจจะเป็นคู่รักกันความสัมพันธ์แบบน้ำตาลจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปวิธีที่แสดงในรายการเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเสน่หาค่อนข้างแตกต่างจากทัศนคติของเขาที่มีต่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆเท่าที่ฉันรักเคมีของพวกเขาถ้ากรรมการใช้ตำแหน่งของเขาในฐานะผู้สนับสนุนและผู้ตัดสินในทางที่ผิดเพื่อสนับสนุนปิงว่านสิ่งนี้จะต้องถูกประณาม เทพแห่งการทำอาหารอยู่ที่นี่เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ก่อนเข้านอนเฉิงซุนได้ดูเว่ยป๋อของเขาอย่างรวดเร็วและสังเกตเห็นการแชร์และความคิดเห็นที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเขาก็ตระหนักว่าเขาได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่ได้ตั้งใจเขาไม่คาดคิดว่าผู้คนจะตีความโพสต์ของเขาในลักษณะนี้ การลบโพสต์ตอนนี้จะไม่มีประโยชน์หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็โพสต์ทวิตอีกครั้ง จากส้มหวาน เพื่อนๆอย่าปล่อยให้บัญชีส่งเสริมการขายทำให้คุณเข้าใจผิดแม้ว่าพวกเขาจะรู้จักกันจริงๆแต่หลักฐานที่บ่งบอกถึงการเลือกที่รักมักที่ชังหรือการเล่นที่ผิดกติกาอยู่ที่ไหนกันเมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการทำอาหารของปิงว่านเขาจำเป็นต้องใช้กลวิธีดังกล่าวจริงๆหรือไม่ แม้จะมีการชี้แจงของเฉิงซุนแต่บางคนก็ยังคงสงสัยเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมด จากผู้ชมแล้วเธอก็รู้ใช่ไหมพวกเขาจะยอมรับอย่างเปิดเผยต่อการติดต่อหลังเวทีหรือไม่ ตอนนี้เราพยายามที่จะล้างบาปด้วยทักษะการทำอาหารของเขาใช่ไหม จากผู้ชมไม่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องรักษาความเป็นกลาง เฉิงซุนรู้สึกโกรธเคืองกับผู้ว่าเหล่านี้ไม่ว่าเขาจะอธิบายอย่างไรบางคนก็แค่อยากจะจมอยู่ในความสงสัยของพวกเขา ด้วยความเหนื่อยล้าหลังจากเซสชั่นมือถือที่ยาวนานและข้อพิพาทออนไลน์อันดุเดือดเขาจึงตัดสินใจเข้านอนโดยวางแผนที่จะแก้ไขสถานการณ์ในวันรุ่งขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาเขาเห็นว่าการโต้ตอบในโพสต์ของเขาเพิ่มขึ้นทวีคูณต่างจากความคิดเห็นเมื่อคืนก่อนหลายคนแสดงความเห็นอย่างมีเหตุผล การกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานโดยถือว่าไม่ยุติธรรมและทำให้เข้าใจผิด จากผู้ชมตราบใดที่ยังคงความยุติธรรมและความยุติธรรมไว้คนรู้จักส่วนตัวก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา คนที่กล่าวหาว่าเขาใช้ทักษะของเขาเป็นปกอาจไม่ได้รับประทานอาหารที่ร้านอมตะดู แน่นอนใครก็ตามที่ได้ลิ้มรสซี่โครงในร้านอมตะจะไม่พูดเรื่องแบบนี้ตอนนี้ฉันอยากได้ซี่โครงที่นุ่มและอร่อย ทำไมต้องพูดถึงร้านอาหารอมตะในตอนเช้าตอนนี้ฉันหิวแล้ว เออตอนนี้ฉันก็น้ำลายไหลเหมือนกันการพยายามไม่คิดถึงอาหารมีแต่ทำให้ฉันอยากอาหารมากขึ้นฉันจำทุกรสชาติและกลิ่นได้แต่ฉันขี้เกียจเกินกว่าจะลุกจากเตียง จากขนมสับปะรดโชคดีที่ฉันมีเกี๊ยวแช่แข็งจากร้านอมตะอยู่ในตู้เย็นลืมละครเรื่องนี้ไปซะฉันจะไปทำเกี๊ยวซ่า ว้าวฉันเพิ่งตรวจสอบโปรไฟล์ของฟางเย่แล้วคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่ฉันพบ คุณค้นพบอะไรหากคุณปล่อยให้เราแขวนคอขอให้นวนิยายทั้งหมดที่คุณติดตามไม่ได้รับการอัปเดต อย่าสาปฉันนะฉันตื่นเต้นมากจนลืมจับภาพหน้าจอเดี๋ยวกลับมา ขยายภาพหน้าจอก่อน นั่นเป็นการเปิดเผยที่ค่อนข้างมากปรากฏว่าเราเป็นคนไม่มีความรู้ นอกจากทายาทที่ร่ำรวยจากตระกูลที่ร่ำรวยแล้วยังมีคนทั่วไปอีกกี่คนที่รู้จักชื่อนักธุรกิจในท้องถิ่นของตนเนื่องจากฟางเย่มีลักษณะนิสัยไม่เรียบร้อยผู้ชมส่วนใหญ่ของเชฟกอตจึงมองข้ามเขาในฐานะเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กเมื่อได้ยินชื่อแบรนด์ตู้เย็นที่ไม่คุ้นเคยการค้นพบมูลค่าสุทธิที่แท้จริงของเขานั้นค่อนข้างน่าตกใจ จากผู้เขียนเขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้ประธานกลุ่มเจียงกรุ๊ปอสังหาริมทรัพย์ครึ่งหนึ่งของเมืองเป็นของครอบครัวของเขา ฉันรู้สึกตัวเล็กจนน้ำตาไหลในโลกออนไลน์ เพื่อปกป้องปิงว่านจากความคิดเห็นเชิงลบทางออนไลน์ฟางเย่ได้ตั้งค่าการติดตามตั้งแต่ต้นและได้รับแจ้งจากผู้ใต้บังคับบัญชาทันที คุณฟางเราควรจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาเปลี่ยนทัศนคติของสาธารณชนไหมส่วนภรรยา ซี อี โอ นั้นลูกน้องไม่กล้าตัดสินใจโดยไม่ปรึกษา ไม่จำเป็น หลังจากที่ฟางเย่ดูภาพหน้าจอของโพสต์ของผู้ใช้เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของเขา เขาก็กล่าวว่า อัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลของฉัน ผู้ใต้บังคับบัญชาดูสับสน ประเด็นคืออะไรข่าวลือออนไลน์แนะนำว่าใช้การเชื่อมต่อของเธอเพื่อก้าวไปข้างหน้าการอัปเดตโปรไฟล์ของคุณจะช่วยได้อย่างไร ฟางเย่กล่าวอย่างใจเย็นเปลี่ยนสถานภาพสมรสของฉันเป็นแต่งงานแล้วและเพิ่มคู่สมรสปิงว่านลงไป ผู้ใต้บังคับบัญชาหยุดครู่หนึ่งจากนั้นจึงคลิก ผมจะจัดการมันทันทีครับ หลังจากอัปเดตรายละเอียดส่วนตัวของมิสเตอร์ฟางเย่แล้วผู้ใต้บังคับบัญชายังคงติดตามการสนทนาออนไลน์ต่อไป ผู้ใช้เห็นโพสต์ โอ้พระเจ้า หลังจากที่เห็นภาพหน้าจอนั้นแล้วฉันจึงค้นหาและโปรไฟล์ของมิสเตอร์ฟางเย่ก็ได้รับการอัปเดตแล้ว พร้อมรูปภาพ ผู้ใช้อุทาน วัวศักดิ์สิทธิ์ เขาแต่งงานแล้ว ผู้ใช้แสดงความคิดเห็น การคาดเดาทั้งหมดนี้เกี่ยวกับพวกเขาเป็นคู่น้ำตาลและกลายเป็นว่าพวกเขาแต่งงานกันอย่างถูกกฎหมาย ผู้ใช้ตั้งข้อสังเกต อย่าเบี่ยงเบนความสนใจไปไม่ว่าฟางเย่จะร่ำรวยแค่ไหนหรือสถานภาพการสมรสของพวกเขาก็ตาม ความจริงเรื่องการควบคุมเงินทุนและการวิจารณ์อย่างลำเอียงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ผู้ใช้รายเดิมตอบโต้ จริงจังเหรอ ทักษะการทำอาหารของปิงว่านเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนเป็นเพียงส่วนน้อยที่กล่าวหาโดยไม่มีมูลความจริง วิธีที่ฟางเย่วิจารณ์ปิงว่านเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนั้นมีอคติอย่างชัดเจน ผู้ใช้อีกคนโต้กลับเกิดอะไรขึ้นกับเขาที่อ่อนโยนต่อภรรยาของเขาเอง เขาต้องใจดีกับทุกคนถึงจะยุติธรรมเหรอ นั่นไม่ยุติธรรมเลยนั่นเป็นเครื่องปรับอากาศแบบสากล อย่าทะเลาะกันเลยตอนแรกผมก็สงสัยกระทู้เหมือนกันแต่หลังจากค้นคว้าฟางเย่และเจียงกรุ๊ปแล้ว ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในกลยุทธ์ที่ซ่อนเร้น บางทีเธออาจจะทำอาหารเก่งมากและอยากสนุกและพิสูจน์ตัวเองในรายการ ปิงว่านได้เห็นความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับเขาทางออนไลน์เขายืนกรานที่จะเข้าร่วมการแสดงและฟางเย่หมดกังวลจึงสละเวลาเป็นผู้ตัดสิน ฟางเย่ทำเพื่อเขามากมายเขาไม่ยอมให้สามีถูกเข้าใจผิดหรือทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียเพราะเขาอย่างเด็ดขาด แม้ว่าเขาจะรู้แม้ว่าเขาจะเงียบแต่ฟางเย่ก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้แต่ปิงว่านก็ยังคงสร้างโพสต์ที่กว้างขวางและอวดเล็กน้อย ฟางเย่ไม่อิจฉาสักหน่อยหรือที่แฟนๆจับคู่เขากับคนอื่นๆทางออนไลน์ตอนนี้เป็นโอกาสสำหรับปิงว่านที่จะอวดความรักและเอาใจคู่ของเขา ปิงว่านเมื่อเห็นการคาดเดามากมายเกี่ยวกับสามีของเขาและเขาคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เขาเข้าร่วมการแสดงครั้งแรกตามคำเชิญของเพื่อนของเขา เขาคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะโปรโมทแบรนด์ของเขาเขาก็เลยมา เพื่อชี้แจงให้ชัดเจนเพื่อนของเขาคนนั้นคือผู้จัดการของ Starlight Entertainment Media และยังรับผิดชอบรายการ Top Chef is Here อีกด้วยโปรเจกต์ของเกิงเล่ย ดังนั้นหากเขาต้องการได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงโดยใช้การเชื่อมต่อเขาก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนของสามีเพื่อตัดสินเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ แน่นอนว่าเขาจะไม่หันไปใช้สิ่งนั้นเขาเชื่อในทักษะการทำอาหารของตัวเองมากพอที่จะคว้าแชมป์เชฟระดับแนวหน้าได้ เหตุใดสามีของเขาจึงตัดสินใจมาเป็นกรรมการเพียงเพราะเขาดูสองตอนแรกกับเขา ผู้เข้าแข่งขันบางคนพูดกับเขาด้วยความรักเช่น ที่รักหรือจับคู่เขากับคนอื่นๆ ซึ่งทำให้เขาอิจฉาค้าต้องการแสดงตนและยืนยันตำแหน่งของเขาในฐานะคนสำคัญของเขา ยิ้มเจ้าเล่ห์ ปิงว่านสังเกตเห็นความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับทัศนคติของเขาที่มีต่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ในชีวิตจริงเขามักจะดูเย็นชาและโดดเดี่ยวแม้ว่าเขาจะปฏิบัติต่อชั้นแตกต่างจากคนอื่นๆ แต่เขาก็ไม่มีอคติในการประเมินอาหารเลย ถ้าเขามีอคติเขาจะเป็นคนแรกที่คัดค้าน เพราะนั่นจะสะท้อนถึงการขาดความมั่นใจในทักษะการทำอาหารของเขา ดังนั้นแฟนๆรายการท็อปเชฟทุกท่านมั่นใจได้เลยรายการนี้ไม่มีการดัดแปลงเบื้องหลังฉาก มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เห็นภาพอาหารเลิศรส ก่อนที่ปิงว่านจะโพสต์บนเว็บปอเขาได้แจ้งให้เกิงเล่ยทราบโดยเฉพาะ จากนั้นเกิงเล่ยให้บัญชีท็อปเชฟอย่างเป็นทางการแชร์คำกล่าวของปิงว่านและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันที จากเกิงเล่ย ปิงว่านเป็นผู้ได้รับเชิญจากผมจริงๆ คุณฟางเย่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนการแสดงของเราในช่วงเวลาสำคัญเมื่อเราเผชิญกับปัญหาทางการเงิน เพื่อให้แน่ใจว่าการแสดงจะดำเนินไปอย่างราบรื่นผมไม่ได้คาดหวังการเก็งกำไรในนี้ พูดเงียบๆว่าการเป็นพยานในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะเมื่อคุณถูกล้อเลียนด้วยคำใบ้แสนโรแมนติก พร้อมส่งรูปอิโมจิหัวหมา ชาวเน็ตที่รอแถลงการอย่างเป็นทางการของท็อปเชฟต่างก็ตกตะลึงทันที จบตอนที่ หกสิบสาม